คำเตือน AI วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลอัปเดตผลของวันที่ 8 กันยายน 2024 ทีเด็ด 7 ตัว ประจำวันที่ 10 กันยายน 2024 มาเริ่มกันที่คู่ที่ 1 ในรายการ World Cup 2026 เอเชียรอบคัดเลือก จีนเจอกับซาอุดีอาระเบียเวลา 19 นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน 20 นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของจีน 20 นัดหลังสุด ชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ 9 ยิงประตูได้ 21 ประตู เสียประตู 27 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของซาอุดีอาระเบีย 20 นัดหลังสุด ชนะ 8 เสมอ 6 แพ้ 6 ยิงประตูได้ 27 ประตู เสียประตู 19 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของจีน ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิงประตูไปได้ 7 ประตู เสียประตู 12 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของซาอุดีอาระเบียผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 7 ประตู เสียประตู 4 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของจีน จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 45% จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 55% ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.05 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.35 ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของซาอุดีอาระเบีย จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 45%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 55%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.35 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 0.95 ประตู โอกาสของทั้งสองทีมในเกมนี้ โอกาสชนะของทางฝั่งจีนจะอยู่ที่ 12.1% ส่วนโอกาสชนะของทางฝั่งซาอุดีอาระเบีย จะอยู่ที่ 63.6%ส่วนโอกาสเสมอกันของทั้งสองทีมในเกมนี้ จะอยู่ที่ 24.3%มาต่อที่ค่าเฉลี่ยการยิงประตูในเกมนี้ของทั้งสองทีม ค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งจีนอยู่ 0.80 ส่วนค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งซาอุดีอาระเบีย จะอยู่ที่ 1.30 โอกาสที่จะมีประตูในเกมนี้สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 35.00% AI คาดการณ์ผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ ให้มองไปที่ฝั่งของทีมซาอุดีอาระเบีย มาต่อกันที่คู่ที่ 2 ในรายการ World Cup 2026 เอเชียรอบคัดเลือก เกาหลี DPR เจอกับกาตาร์เวลา 19 นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของเกาหลี DPR 8 นัดหลังสุด ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 4 ยิงประตูได้ 12 ประตู เสียประตู 7 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของกาตาร์ 20 นัดหลังสุด ชนะ 12 เสมอ 4 แพ้ 4 ยิงประตูได้ 39 ประตู เสียประตู 20 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของเกาหลี DPR ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิงประตูไปได้ 7 ประตู เสียประตู 12 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของกาตาร์ผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 7 ประตู เสียประตู 4 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของเกาหลี DPR จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 37.5% จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 62.5% ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.50 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 0.88 ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของกาตาร์จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 70%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 30%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.95 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.00 ประตู โอกาสของทั้งสองทีมในเกมนี้ โอกาสชนะของทางฝั่งเกาหลี DPR จะอยู่ที่ 21.5%ส่วนโอกาสชนะของทางฝั่งกาตาร์จะอยู่ที่ 50.5%ส่วนโอกาสเสมอกันของทั้งสองทีมในเกมนี้ จะอยู่ที่ 28%มาต่อที่ค่าเฉลี่ยการยิงประตูในเกมนี้ของทั้งสองทีม ค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งเกาหลี DPR อยู่ 1.20 ส่วนค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งกาตาร์จะอยู่ที่ 1.80 โอกาสที่จะมีประตูในเกมนี้สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 60.00% AI คาดการณ์ผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ ให้มองไปที่ฝั่งของทีม กาตาร์มาต่อกันที่คู่ที่ 3 ในรายการ World Cup 2026 เอเชียรอบคัดเลือก โอมานเจอกับเกาหลีรีพับลิกเวลา 21 นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของโอมาน 20 นัดหลังสุด ชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 6 ยิงประตูได้ 26 ประตู เสียประตู 18 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเกาหลีรีพับลิก 20 นัดหลังสุด ชนะ 11 เสมอ 7 แพ้ 2 ยิงประตูได้ 44 ประตู เสียประตู 13 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของโอมาน ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 8 ประตู เสียประตู 2 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของเกาหลีรีพับลิกผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 12 ประตู เสียประตู 1 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของโอมาน จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 65%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 65%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.30 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 0.90 ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของเกาหลี รีพับลิก จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 50%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 50%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 2.20 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 0.65 ประตู โอกาสของทั้งสองทีมในเกมนี้ โอกาสชนะของทางฝั่งโอมาน จะอยู่ที่ 13.1%ส่วนโอกาสชนะของทางฝั่งเกาหลีรีพับลิกจะอยู่ที่ 64.5%ส่วนโอกาสเสมอกันของทั้งสองทีมในเกมนี้ จะอยู่ที่ 22.4%มาต่อที่ค่าเฉลี่ยการยิงประตูในเกมนี้ของทั้งสองทีม ค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งโอมานอยู่ 1.80 ส่วนค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งเกาหลีรีพับลิกจะอยู่ที่ 2.00 โอกาสที่จะมีประตูในเกมนี้สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 35.00% AI คาดการณ์ผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ ให้มองไปที่ฝั่งของทีมเกาหลีรีพับลิก มาต่อกันที่คู่ที่ ในรายการ World Cup 2026 เอเชียรอบคัดเลือก บาเรนเจอกับญี่ปุ่นเวลา 23 นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของบาเรน 20 นัดหลังสุด ชนะ 8 เสมอ 4 แพ้ 8 ยิงประตูได้ 23 ประตู เสียประตู 21 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของญี่ปุ่น 20 นัดหลังสุด ชนะ 17 เสมอ 0 แพ้ 3 ยิงประตูได้ 76 ประตู เสียประตู 16 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของบาเรน ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 0 ยิงประตูไปได้ 10 ประตู เสียประตู 1 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของญี่ปุ่นผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 4 เสมอ 0 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 19 ประตู เสียประตู 2 ประตู มาต่อกันอัตราการได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของบาเรน จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 35%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 65%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.15 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.05 ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของญี่ปุ่น จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 90%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 10%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 3.80 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 0.80 ประตู โอกาสของทั้งสองทีมในเกมนี้ โอกาสชนะของทางฝั่งบาเรน จะอยู่ที่ 9.3%ส่วนโอกาสชนะของทางฝั่งญี่ปุ่นจะอยู่ที่ 72.9%ส่วนโอกาสเสมอกันของทั้งสองทีมในเกมนี้ จะอยู่ที่ 18% มาต่อที่ค่าเฉลี่ยการยิงประตูในเกมนี้ของทั้งสองทีม ค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งบาเรนอยู่ 1.40 ส่วนค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งญี่ปุ่นจะอยู่ที่ 3.30 โอกาสที่จะมีประตูในเกมนี้สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 65.00% AI คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ให้มองไปที่ฝั่งของทีม ญี่ปุ่น มาต่อกันที่คู่ที่ 5 ในรายการ World Cup 2026 เอเชียรอบคัดเลือก ปาเลสไตน์เจอกับจอร์แดนเวลา 21 นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของปาเลสไตน์ 20 นัดหลังสุด ชนะ 6 เสมอ 6 แพ้ 8 ยิงประตูได้ 24 ประตู เสียประตู 21 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของจอร์แดน 20 นัดหลังสุด ชนะ 10 เสมอ 5 แพ้ 5 ยิงประตูได้ 38 ประตู เสียประตู 25 ประตู งาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของปาเลสไตน์ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 6 ประตู เสียประตู 5 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของจอร์แดนผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 0 ยิงประตูไปได้ 8 ประตู เสียประตู 3 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของปาเลสไตน์จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 45%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 55%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.20 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.05 ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของจอร์แดน จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 65%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 35%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.90 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.25 ประตู โอกาสของทั้งสองทีมในเกมนี้ โอกาสชนะของทางฝั่งปาเลสไตน์จะอยู่ที่ 20.4%ส่วนโอกาสชนะของทางฝั่งจอร์แดนจะอยู่ที่ 52.4%ส่วนโอกาสเสมอกันของทั้งสองทีมในเกมนี้ จะอยู่ที่ 27.2%มาต่อที่ค่าเฉลี่ยการยิงประตูในเกมนี้ของทั้งสองทีม ค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งปาเลสไตน์อยู่ 1.20 ส่วนค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งจอร์แดนจะอยู่ที่ 2.20 โอกาสที่จะมีประตูในเกมนี้สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 55.00% AI คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ให้มองไปที่ฝั่งของทีม จอร์แดน มาต่อกันที่คู่ที่ 6 ในรายการยูฟ่าเนชั่นลีก A เนเธอร์แลนด์เจอกับเยอรมันเวลา 1:45 นาที มาดูสถิติของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์ 20 นัดหลังสุด ชนะ 13 เสมอ 1 แพ้ 6 ยิงประตูได้ 49 ประตู เสียประตู 21 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเยอรมัน 20 นัดหลังสุด ชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 7 ยิงประตูได้ 37 ประตู เสียประตู 28 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของเนเธอร์แลนด์ ชนะ 3 เสมอ 0 แพ้ 2 ยิงประตูไปได้ 13 ประตู เสียประตู 8 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของเยอรมันผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 11 ประตู เสียประตู 3 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์ จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 85% จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 15%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 2.45 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.05 ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของเยอรมัน จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 60%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 40%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.85 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.40 ประตู โอกาสของทั้งสองทีมในเกมนี้ โอกาสชนะของทางฝั่งเนเธอร์แลนด์จะอยู่ที่ 44.9%ส่วนโอกาสชนะของทางฝั่งเยอรมันจะอยู่ที่ 28.2%ส่วนโอกาสเสมอกันของทั้งสองทีมในเกมนี้ จะอยู่ที่ 26.9%มาต่อที่ค่าเฉลี่ยการยิงประตูในเกมนี้ของทั้งสองทีม ค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งเนเธอร์แลนด์อยู่ 2.40 ส่วนค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งเยอรมันจะอยู่ที่ 2.00 โอกาสที่จะมีประตูในเกมนี้สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 70.00% AI คาดการณ์ผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ ให้มองไปที่ฝั่งของทีมเนเธอร์แลนด์ มาต่อกันที่คู่ที่ 7 ในรายการยูฟ่าเนชั่นลีก B อังกฤษเจอกับฟินแลนด์เวลา 1:45 นาที มาดูสถิติของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของอังกฤษ 20 นัดหลังสุด ชนะ 11 เสมอ 6 แพ้ 3 ยิงประตูได้ 37 ประตู เสียประตู 14 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของฟินแลนด์ 20 นัดหลังสุด ชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 9 ยิงประตูได้ 29 ประตู เสียประตู 29 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของอังกฤษ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 8 ประตู เสียประตู 5 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของฟินแลนด์ผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ยิงประตูไปได้ 7 ประตู เสียประตู 14 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของอังกฤษ จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 45%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 55%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.85 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 0.70 ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของฟินแลนด์ จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 55%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 45%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.45 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.45 ประตู โอกาสของทั้งสองทีมในเกมนี้ โอกาสชนะของทางฝั่งอังกฤษจะอยู่ที่ 55.1%ส่วนโอกาสชนะของทางฝั่งฟินแลนด์จะอยู่ที่ 28.1%ส่วนโอกาสเสมอกันของทั้งสองทีมในเกมนี้ จะอยู่ที่ 26.8%มาต่อที่ค่าเฉลี่ยการยิงประตูในเกมนี้ของทั้งสองทีม ค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งอังกฤษอยู่ 1.30 ส่วนค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งฟินแลนด์จะอยู่ที่ 1.40 โอกาสที่จะมีประตูในเกมนี้สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 65.00% AI คาดการณ์ผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ ให้มองไปที่ฝั่งของทีมอังกฤษ สรุปผลวิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลวันนี้ ประจำวันที่ 10 กันยายน 2024 คู่ที่ 1 ให้มองไปที่ทางของทีมชาติซาอุดีอาระเบีย คู่ที่ 2 ให้มองไปที่ทางของทีมชาติ กาตาร์ คู่ที่ 3 ให้มองไปที่ทางของทีมชาติ เกาหลีใต้ คู่ที่ 4 ให้มองไปที่ทางของทีมชาติ ญี่ปุ่น คู่ที่ 5 ให้มองไปที่ทางของทีมชาติ จอร์แดน คู่ที่ 6 ให้มองไปที่ทางของทีมชาติ เนเธอร์แลนด์ คู่ที่ 7 ให้มองไปที่ทางของทีมชาติ อังกฤษ